สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกานะคะ ก็อันนี้เตรียมจัดส่งนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นเป็นแบรนด์แล้วก็สีต่างๆนะคะ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเซตตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Parker สองด้ามนี้นะคะ เป็นตัวรุ่น body เดียวกันนะคะ ก็คือชื่อรุ่นของเขาคือ Parker ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิกเกิลแหนบทอง แล้วก็ตัวนี้เป็นดำเงาแหนบทองนะคะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะ เราก็สามารถใส่ได้นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ก็แล้วแต่เลย แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพวกกิมมิคเล็กๆ อย่างเช่นรูปหัวใจ รูปดาวอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นตัวชื่อเต็มนามสกุลย่อนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ฟอนต์ก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นตัวยังไงนะคะ ตัวด้ามของตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ แบบ Rollerball นะคะ จะเป็นลักษณะที่ใช้งานแบบการเปิดปอก เวลาเปิดมาก็จะเป็นน้ำหมึก Rollerball นะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนหมึกเนี่ย เราสามารถที่จะหมุนออกแบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้เวลาที่เราเปิดมาก็จะเห็นเลยว่าใช้เป็นหมึก Rollerball Refill นะคะ Made in France ของแบรนด์ Parker เลย ตัวด้ามเนี่ยปกติแล้วนะคะ เขาจะใส่หมึกแถมมาเป็นหมึกสีดำ ขนาด M ก็คือ Medium Size ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าเกิดขนาด F ก็จะเป็น Fine ก็คือเป็นตัวหัวเล็กนิดนึงนะคะ ศูนย์จุดห้า นี้ เวลาที่เราใช้ไปเสร็จหมึกหมด เราก็สามารถถอดหมุนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนหมึกตามที่เราต้องการได้เลย อ่า ก็จะได้ตัวปากกาด้ามสวยๆนะคะ อย่างปากการุ่นนี้นะคะ พวกที่เขาเอาไว้ไปพกนะคะ เพื่อเพิ่มความดูดีนะคะ ใส่ที่กระเป๋าเสื้อ แล้วก็ใช้เป็นงานเซ็นเอกสารต่างๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ใครที่กำลังมาหาของขวัญให้คุณผู้ชายนะคะ ก็บอดี้รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ แล้วก็สีมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าสีเลยนะคะ ก็สามารถเลือกสีหรือว่าตามที่เราชอบกับถูกโฉลกได้เลยนะคะ สำหรับตัว ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว ไอ เอ็ม เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวด้ามกดลูกลื่นนะคะ สีตัวนี้นะคะ เป็นตัวสีไรบูก็คือสีออกฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็ด้ามเป็นตัวอะไหล่สีเงินแบบนี้นะคะ อ่า ก็สำหรับใครที่อาจจะเป็นผู้ชายสไตล์ชอบสีอ่อนๆนะคะ หรือว่ารุ่นนี้นะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ก็จะซื้อฝากนะคะ ก็เป็นสีไรบูนะคะ บางคนแบบไม่อยากได้ปากกาด้ามดำแล้ว ไม่อยากได้ด้ามทองแล้วนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อมาก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นชื่อของผู้หญิงนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน อะไหล่สีเงิน ด้ามกด เวลาที่เปลี่ยนหมึกก็ใช้หมุน เวลาที่เราได้ปากกาไปนะคะ จะเปลี่ยนหมึกแบบไหน เราพยายามสังเกตดูรอยต่อของตัวด้ามนะคะ เขาจะมีตรงนั้นนะคะ เราสามารถที่จะหมุน อ่า แล้วก็ใส่หมึกตัวใหม่เข้าไปได้นะคะ แบบนี้ โอเค นี่ก็เป็นลูกลื่นนะคะ ด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Parker เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นลักษณะการใช้งานที่เป็นเปิดปลอกเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าหมึก Rollerball นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปากกาอ่าสไตล์ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างขายดีมากนะคะ แล้วก็ที่ top หัวของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ Parker ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใช้งานง่าย ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ชื่อ Parker Vector เอ็กซ์ แอล นะคะ คอลเลกชันนี้ทำออกมามี ห้า สีนะคะ ตัวรุ่นนี้จะเป็นตัวด้ามสีดำ ฝั่งนี้จะมีเขียนชื่อแบรนด์ของเขา Parker ติดอยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ พื้นที่ของการใส่ชื่อด้ามนี้ก็ค่อนข้างยาวนะคะ บางคนถามว่าใส่ได้กี่ตัวอักษรนะคะ เราไม่ได้ระบุหรือจำกัดนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งชื่อและก็นามสกุลเต็มเลย แบ็คนะคะ ก็จะเป็นสีดำ ถัดมาก็จะเป็นตัวปากกา Rollerball เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Parker Origi- Jotter Original นะคะ ก็คือเป็นตัวรุ่นเบสิกของ Parker ซึ่งเขามีทั้งตัวที่เป็นลูกลื่นแล้วก็ Rollerball นะคะ ตัวนี้จะเป็น Rollerball แบบทรงเปิดปลอกอ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นราคาไม่สูงนะคะ เริ่มต้นของตัว Rollerball เราก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกัน นี้เวลาเราใส่ที่เป็นด้ามเงินนะคะ สีมันก็อาจจะออกมาไม่ได้เด่นชัดเหมือนกับที่ด้ามดำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Parker Jotter Original นะคะ Black Color นะคะ แบบ Rollerball อ่า สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นตัว Parker Jotter เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ ในส่วนของตัวสี Color ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อสแตนเลสเช่นเดียวกัน สามารถที่จะยิงเลเซอร์ลงไปได้ทั้งจุดที่เป็นตำแหน่งตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ก็ใส่เป็นชื่อภาษาไทยก็อันนี้เป็นตัวอย่างด้ามที่เป็นชื่อไทยนะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นของขวัญให้กับพวกอาจารย์ได้วันเกษียณอายุหรือว่าวันสำคัญสำคัญนะคะ ให้กับอาจารย์ก็อาจารย์สามารถเอาไปใช้เซ็นเอกสารได้สำหรับน้ำหมึกของตัวปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ของแท้ก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะสำหรับสั่งที่ทางเพจเราหรือว่าสามารถซื้อตามช็อปต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Parker Jotter สี Violet นะคะ ตัวด้ามสแตนเลส ก็จะเป็นตัวด้ามสีออกม่วงแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีเขียนชื่อแบรนด์ของ Parker อยู่ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังหมุนมานะคะ ก็จะเขียนระบุว่า France นะคะ Parker Jotter สีม่วงนะคะ ถัดมาด้ามนี้นะคะ จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นที่ ราคาไม่สูงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะหมดลายการผลิตแล้วค่ะไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะคะเขาเรียกว่ารุ่น Jettle นะคะตัว Jettle ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามสีสีดำสีกาไฟแล้วก็สีโครมทองนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสี Black Color สีดำนะคะเวลาเราใส่ชื่อก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่น เขียนงานใช้งานง่ายนะคะแต่ตอนนี้ก็คือ Artifact น่าจะ หยุดผลิตลายการผลิตของตัว body รุ่นนี้แล้วนะคะก็คือรุ่น Jettle นะคะ ถัดมาจะเป็นตัว Multifunction ของ Artifact นะคะตัวนี้เป็นตัว Artifact ทรี in วัน อ่าสีรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากคือหนึ่งเขาดีไซน์ออกมาได้ตัว body ไซส์เล็กนะคะ Made in Japan แล้วก็หมึกก็หาง่ายใช้เป็นหมึก ทรี in วัน ทั่วไปนะคะแล้วก็ตัวนี้พกพาง่ายสะดวกมีสามอ่ามีดินสอหนึ่งนะคะแล้วก็มีปากกาน้ำเงินปากกาแดงอ่าสามารถใช้งานได้ง่ายสีก็มีให้เลือกหลากหลายสีสีตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าสีโครมนะคะก็จะ เป็น body สีเงินด้านๆแบบนี้นะคะมันจะมีสีที่เป็นพวกโครมเงาด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีออก เงินนิกเกิลนะคะก็สีด้ามเงินด้านๆนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีโลโก้ของ Artifact ติดอยู่เวลาหมุนด้านบนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นยางลบอ่า เราก็สามารถซื้อไส้เปลี่ยนได้ไม่ยากนะคะใส่ชื่อออกมาก็จะประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ชอบปากกา multifunction พกพาใช้งานสะดวกนะคะมีสามหัวในหนึ่งด้ามนะคะก็รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็ใช้งานได้ดีพกพาก็ถือว่าเป็นด้ามที่ดูดีนะคะ Made in Japan ก็ทนด้วย ถัดมาจะเป็นแบรนด์ Pentel นะคะสำหรับแบรนด์ Pentel รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว เปิดปอกแบบนี้เป็นหัวน้ำหมึกเจลนะคะเวลาจะใช้งานเนี่ยเราก็หมุนอถอดออกมานะคะใช้เป็นเจลตัวนี้เป็นตัวปากกาโลหะทั้งด้ามนะคะ ชื่อรุ่น Pentel Sterling นะคะ ซึ่งสีของ body รุ่นนี้ก็ทำออกมามีหลายสีนะคะตัวนี้เป็นตัวสีดำอะไรสีเงินอ่า ก็ใส่ชื่อปกติด้ามดำเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ชื่อสีทองเนาะตัวนี้ body ด้ามดำเนี่ยทำได้สีเงินก็คลาสสิกอีกแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของ Pentel เลยนะคะถัดมาก็จะเป็นน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกันตัวนี้เขาเรียกว่า Pentel Alloy นะคะก็น้ำหนักเบาตัวด้ามไซส์ใหญ่นะคะจับก็ถนัดมือมีสีให้เลือกถึงหกสี นะคะสำหรับ body รุ่นนี้ตัวนี้จะเป็นตัว Pentel ที่เป็นสี pink gold นะคะก็สี rose gold ประมาณนี้ก็จะออกโทนสีแบบนี้เราก็ตรงแหนบเขาก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะพวกด้ามอลลอยนะคะเวลาที่เราใส่ชื่อลงไปเนี่ยจะได้เป็น body สีออกเลเซอร์ชื่อมาเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะก็คลาสสิกอีกแบบหนึ่งแล้วเห็นไหมคะว่าเวลาตัวด้ามเนี่ยถ้าเกิดมันมีรอยต่อแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะหมุนแล้วก็เปลี่ยนหมึกได้เลยนะคะตัวนี้เขาก็จะให้มาเป็นน้ำหมึกเจลอ่า Pentel ศูนย์จุดเจ็ด Japan นะคะก็ สามารถที่จะซื้อหมึกเปลี่ยนได้ บางคนบอกว่าสามารถไซส์ ศูนย์จุดห้า ได้ไหม เราก็ซื้อไส้ ศูนย์จุดห้า เข้ามาเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็หมึกของ Pentel ที่เป็นเจล Energel เนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ เราก็สามารถที่จะใส่หมึกสีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ ข้อดีบางคนบอกว่าปากกาแบรนด์ทำไมราคาสูงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเอ่อเราได้สินค้าที่มีคุณภาพใช้งานนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเปลี่ยนหมึกได้เนี่ยถือว่าเราคุ้มค่ามาก แล้วก็ที่สำคัญใส่ชื่อลงไปนะคะ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวด้าม แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็เก็บเป็นที่ระลึก เวลาที่เราซื้อหมึกเข้ามาเปลี่ยน แล้วเราปากกาด้ามเดิมเนี่ยถือว่าอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างยาวมากๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ปากกาจะไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเราจะทำหายก่อนที่ปากกาจะเสีย <laughs> แล้วก็ปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าช็อปได้นะคะ หรือว่าส่งกลับมาที่ทางเพจเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัว Pentel นะคะ ใช้เป็นน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามไซส์ slim นะคะ แล้วทรงด้ามจะเป็นทรงด้ามเดี่ยว ตัวนี้ก็เป็นตัวด้ามโลหะเช่นเดียวกัน สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบปากกาทรง slim slim นะคะ แล้วก็พกพาง่ายน้ำหมึกเขียนดี เหมาะสำหรับไปฝากคุณครูมากนะคะ เพราะว่าเอาไว้เซ็นงานเซ็นเอกสารและสำคัญนะคะ อย่างรุ่นนี้เนี่ย บางคนเขาซื้อครบชุดเลยนะคะ ก็คือ body ของตัวโมเดลรุ่นนี้ Pentel นะคะ มีอยู่น้ำเงินดำแดง แต่ว่าเขาแถมมาหมึกน้ำเงินทั้งหมด เวลาที่เราอยากจะพกทั้งสามอันแล้วซื้อเป็นของฝากนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อหมึกดำซื้อหมึกแดงแล้วก็เปลี่ยนตามสีได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เวลาซื้อฝากทั้งหมดสามด้าม ก็คือมีปากกาสามสีหมึกสามสีเลย ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันนะคะ เป็นไอเดียสำหรับการทำชื่อนะคะ ว่าเราอยากจะให้ของขวัญคนพิเศษทำแบบไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นนะคะ ดีไซน์แตกต่างกันยังไงสำหรับท่านที่ชอบนะคะ ปากกานะคะ เราก็สามารถที่จะดูใน YouTube ได้นะคะ ช่องนี้เลยนะคะ penbrandname กด Subscribe นะคะ เพื่ออาติดตามคลิปดีๆนะคะ เราจะมีคลิปอัปเดตกันบ่อยๆนะคะ ก็แล้วก็รุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ